คือเราท้อแท้แล้วว่าไม่ได้ ปีนี้ไงเราก็ไม่ได้ผลไม้อะ
ครับ
ไม่ออกลุงอ่ะพอเขาฉีดไปเขาลองซีกเดียวก่อนเอ้ยได้เรื่องได้เรื่องเขาอ่ะเขาบอกลูกชายลูกชายเขาขึ้นมาดูได้ผลจริงๆ
แล้วก็เพิ่งจะมาใช้ตอนช่วงเดือนธันวานะครับก็ถือว่าเร็วมากตอนนี้เราอยู่กันมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดูนะครับออกเป็นปั้นเป็นก้อนเลยครับมังคุดนะครับออกทุกรูคุ้มข้น
เนี่ย ออกจนต้องบิดทิ้งแล้ว
ออกจนต้องเด็ดทิ้งเลย
ออกขนาดนี้ยังเป็น
วันนี้เราอยู่จังหวัดตราดอำเภอเขาสมิงตำบลสตอ
หมู่หก
หมู่ที่หกนะครับส่วนเจ๊จำปาครับเพราะเจ๊ก็เพิ่งจะใช้พอเรามาปลดล็อกคลายล็อกให้นะครับมันก็จะได้ผลผลิตแบบนี้
เนี่ยเนี่ยตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะไม่เคยมีมันไม่มีนะแต่ตอนนี้ดูเต็มเลยพลาวเลย
มันเป็นลูกไปแล้วมันก็เลยมองไม่ถนัด
ดูนะท่านผู้ชมดูนี่ครับท่านผู้ชม
ดู น่าเกลียดมากน่าเกลียดที่สุดเลย
เขาบอกว่าดกนาเกียรติเวียนมาทางนี้
ขึ้นไปบนๆน่ะดู
ดูนะครับท่านผู้ชมแง่นไปดูเลยโอ้โห
เนี่ยนะ ป้าจะเด็ดทิ้งเนี่ยเห็นไหมมันออกข้างๆจะเด็ดทิ้ง
ครับเป็นไฟเลี้ยวทั้งขึ้นลูกลูกก็ขึ้นสวยมาก
โตแล้วเห็นไหมโตเร็วด้วยอยู่ข้อแตกใบอ่อนมา
ใบอ่อนออกดอกได้นี่ใบยังอ่อนอยู่เลยนี่
แต่ปีนี้ภูมิใจจังว่าลูกเขาไม่ไม่ไหม้ตอนแรกอะคิดว่าไม่ได้แล้ว
นะครับดู เพราะมันล่าแล้วนะ
ใช่ปีนี้คิดว่าไม่ได้เลย
แล้วก็เพิ่งจะมาใช้ตอนช่วงเดือนธันวานะครับก็ถือว่าเร็วมากตอนนี้เราอยู่กันมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดูนะครับออกเป็นปั้นเป็นก้อนเลยครับมังคุดนะครับออกทุกรูคุ้มข้น
เนี่ย ออกจนต้องบิดทิ้งแล้ว
ออกจนต้องเด็ดทิ้งเลยงวงลูกนี่ยาวนะครับยาวแบบนี้ได้ราคานี่ดูกิ่งกิ่งแม่นะนี่ดูกิ่งแม่นะเล็กกระติดเดียวก้านงวงลูกใหญ่มาก
ผอม ใบไหม้ไฟยังออกอ่ะ
แล้วซี่มันสดมากนะมันแดงแป๊ดเลย
ดูโดนโดนไม้ฟาดกลางกิ่งเลยยังออกขนาดคือเราท้อแท้แล้วว่าไม่ได้ปีนี้ไงเราก็ไม่ได้ผลไม้อ่ะ
ครับ
ไม่ออกถ้ามันเป็นอย่างนี้เราลองเสี่ยงไปเลย
ครับ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยพี่โอก็เลยสั่งลุงอ่ะพอเขาฉีดไปเขาลองซีกเดียวก่อนเอ้ยได้เรื่องได้เรื่องเขาอ่ะเขาบอกลูกชายลูกชายเขาขึ้นมาดูได้ผลจริงๆ
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย